สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องที่ ห้าสิบแปด นะครับ การให้ทานแก่คนขัดสนนะหรือว่าเรื่องของการทำทานนะในมัทธิวบทที่ หก ข้อที่ หนึ่งถึงสี่ นะครับพระองค์บอกว่าจงระวังอย่าทำศาสนกิจหรือการให้ทานเนี่ยเพื่ออวดคนอื่นนะครับแต่จงทำอย่างนั้น เพราะว่าทำอย่างนั้นเนี่ยท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์นะครับเอาประเด็นแรกก่อนประเด็นแรกก็คือว่าถ้าเราได้รับคำชมเชยในโลกนี้ หรือเราได้รับรางวัลในโลกนี้ มีคนบอกว่าเราจะไม่ได้รับรางวัลในโลกหน้าแล้ว นะอย่างที่พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงคือถ้าคุณอยากจะได้รับการ ชมเชยยกย่องชมเชยจากโลก คุณก็รับไป แต่ว่าเมื่อถึงเวลาพระเจ้าบอกว่าท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จ จากพระบิดาในสวรรค์เลย เพราะอะไรเพราะว่าก็คุณรับไปแล้วนะคุณรับบำเหน็จจากโลกไปแล้วนะครับก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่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 เราจะต้องระมัดระวังประการต่อไปที่พระองค์พูดถึงก็คือว่าเวลาทำทานอย่าเป่าแตรหรืออย่าประกาศอย่าโพธนาว่าเอ้ยฉันบริจาคฉันช่วย พระบิดาว่าอย่าให้มือซ้ายรู้การซึ่งมือขวากระทำ นะอย่าให้มือซ้ายรู้ถึงการที่มือขวากระทำถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าร่างกายเราก็รับรู้หมดว่าอะไรทำอะไรแต่มันหมายถึงการเปรียบเทียบ ว่าเราทำศาสนกิจหรือเราทำให้ทานหรือเราช่วยเหลือคนขัดสนเนี่ยจุดประสงค์เราคืออะไร นะจุดประสงค์เราคืออะไรนะครับเราต้องไม่มีแรงจูงใจ ที่ไม่ถูกต้อง แรงจูงใจที่ไม่ถูกต้องคืออะไรเพื่อโอ้อวดตัวเองใช่ไหมครับเราพบค่านิยมแบบนี้เต็มไปหมด นะถ้าเราไปดูโอกาสตามสถานที่ เอ่ออะไรนะ สถานที่เป็นที่กุศลนะที่การกุศลเช่นเอ่อศาลาอะไรนะเขาเรียก เอ่อศาลาจีน ไม่ใช่ ภาษาจีนเขาเรียกซิงซือสมัยผมเรียกซิงซือ เอ่อเขาเรียกอะไรนะอย่างเช่นพวกมูลนิธินะมูลนิธิเอ่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่คอยช่วยเหลือคนเนี่ยเขาก็จะมี แผ่นหินใหญ่หนึ่งเป็นกระดานเลยเป็นผนังเลย นะวันนั้นผมไปดูที่บ้านนะเป็นผนังที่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 บ้านเกิดเป็นผนังแล้วก็ คนบนสุดอ่ะ <laughs> คนบนสุดจะเป็นคนที่บริจาคเงินมากที่สุด ก็จะไปอยู่บนอ่านายตุ๊ดตุ๊ดห้าล้าน แล้วก็ไล่ลงมาลงมาจนสุดท้ายเนี่ยถ้าถ้าเป็นหลักหมื่นอ่ะก็ไม่ต้องเขียนเพราะว่าน้อยใช่ไหมต้องเป็นหลักแสนอ่าห้าล้านสองล้านหนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดแสนไล่เรื่อยหนึ่งแสนสองแสนสามแสนอะไรก็ว่าไป นั่นคือแรงจูงใจที่เกิดขึ้นในโลกนี้ แต่ว่าสิ่งที่พระองค์กำลังจะบอกเราคืออะไรเราต้องมีแรงจูงใจที่ถูกต้องนั่นคือการทำทานเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะเมื่อเราทำทานเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้ามันจะเปลี่ยน จุดศูนย์กลาง นะจุดศูนย์กลางจากตัวเองย้ายไปอยู่ที่พระเจ้าหรือย้ายไปอยู่ที่คนอื่น เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการช่วยเหลือ นะเราต้องการช่วยเหลือคนคนนั้นเราไม่ได้ต้องการโอ้อวดตัวเราจุดประสงค์ที่แท้จริงคืออะไรคือช่วยเหลือคนที่ขัดสน ถ้าเราทำแล้วเหมือนกับชาวโลกที่ รายชื่อเราขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ยนั่นแสดงว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้เป็นการช่วยเหลือคน แต่มันเป็นการยกตัวเองใช่ไหมครับเป็นการโอ้อวดตัวเองขึ้นมาว่านี่ฉันบริจาคเงินนะเท่านี้มากที่สุด มากกว่าพวกเธอทุกคนเลยเพราะว่าชื่อฉันอยู่ที่หนึ่ง นั่นนั่นคือแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเรากลับมาสำรวจสิ่งเราว่าเราเราเวลาเราช่วยเหลือคนอื่นเรา อยากจะทำอะไรบางอย่างเรามีแรงจูงใจอะไร อาจจะรวมไปถึงการรับใช้พระเจ้าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นการทำทานอย่างเดียว ถ้าเรารับพระเราเรารับใช้พระเจ้าแล้วรอว่าเมื่อไหร่จะมีใครมาชมเราเมื่อไหร่มีใครมาบอกเราว่าเอ้ยดีน่ารักชมเชย นั่นนั่นแสดงว่าแรงจูงใจเราผิดละแรงจูงใจเราผิด เราไม่ได้เราไม่ได้มีแรงจูงใจที่พระเจ้าแล้วเราไม่ได้มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางแต่เรามีตัวเองเป็นศูนย์กลางเพราะอะไรเพราะว่าเรากำลังรอคำชมจากคนอื่น นะแต่ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้รับคำชม เราก็จะเลิกรับใช้ใช่ไหมครับเพราะว่าเรามีตัวเราเป็นศูนย์กลางแต่ถ้าเรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเราจะทำ ทำตายอ่ะ ทำตายใครจะว่ายังไงใครจะไม่พูดอะไรใครจะไม่ชมเชยใครจะไม่เอ่ยนามอะไรทั้งสิ้นกูไม่สนใจ เพราะเราจะรับใช้เพราะว่าเรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเรากลับมาสำรวจชีวิตเราว่าเราเราเป็นแบบไหนเรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางไหมในการทำโอเคศาสนกิจเรื่องการช่วยเหลือหรือเรื่องการรับใช้พระเจ้าเรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราหรือไม่ ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ